กราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับอยู่กับผม เอ็กซ์ ดี จี จี ซี วันนี้ผมก็มาเล่น Roblox กันนะ เปลี่ยนบรรยากาศกันบ้างนะครับ ปกติเล่นแต่ Free Fire โอ้สงสัยทุกคนเบื่อแล้วมั้ง วันนี้เรามาเล่น Bee Swarm Simulator นะครับ นี่ ผมผมไม่รู้ว่าเล่นยังไง เพิ่งเล่นครั้งแรก ร้อนบุ้ยแป๊บนึง เปิดพัดลมมัน โอเค มาเฮ้ย แต่ร้อนไม่ไหวแล้ว เบาเกียร์สักหน่อยแล้วกันเนาะ เบอร์สองแล้วกัน ได้อยู่มั้ง โอเคครับตอนนี้เราตัดเข้ามาในเกมแล้ว กดอย่างนี้เหรอ ใช่ไหมน่าใช่นะ กดดิ ว้าว ฮะ Open the egg menu and อะไรไม่รู้ ตรงนี้เหรอ เฮ้ย วางไหนก็ได้ วางเลย Basic B นี่ common โอ้โคตรกาก กากมากเลยเนาะ จริงมันกดค้างได้เลยนะเนี่ยกดค้างเลย จริงๆเขาเคยเล่นแหละ แต่ว่าทำเป็นไม่เคยเล่น แต่อันนี้รหัสใหม่ เพลงไม่งก็เพราะเหมือนกันนะ เดี๋ยว นะ โอ้โห เห็น เห็นเต็มตาเลย นู่นข้างบนนู่น เราจะเล่นในนี่สักพักนะครับ แล้วเราก็จะเปลี่ยนแมปนะครับ เล่นแมปอะไรไม่รู้อ่ะ ช่างมันเถอะ กดเซล เย่ เดี๋ยวผมขอฟาร์มไปเรื่อยๆก่อนนะ แล้วเดี๋ยวผมจะตัดมาตอนที่ผมฟาร์มได้เยอะละ บาย บายบาย ผมคิดว่าไม่ต้องตัดดีกว่า เอา เอางี้ไปเลย เล่นไปเลย แลกเกิน แถมเดินช้าด้วย เหี้ย กระโดด ขึ้น ไป ข้างบนมีคนสร้างด้วยนะ นู่นน่ะ น่ะ ตรงนั้นน่ะ เห็นปะ เนี่ย ตรงเนี้ย เนี่ย คนสร้าง ชัวร์เน็ตมั้ง จำไม่ได้แล้ว มั้ง แล้วตรงนี้จะมีทางลับอยู่ วิ่งเข้าไปเลย ไปทางไหนวะจำไม่ได้ละไม่ได้เล่นนาน ไปทางนี้เหรอใช่ไหมจำไม่ได้แล้ว เล่นไปเล่นมาไม่งเบื่อนะ ทางไหนวะ นี่เหรอ ยาวเกิน ตัวละครนี่ก็เดินช้าเกินเนี่ย ticket เดี๋ยวเราไปเล่นแบบอื่นกันนะ โอเคครับตอนนี้เราก็ตัดมาอีก map หนึ่งมาแล้วครับ แบบอัน map นี้เป็น map ยิงแนวยิงซอมบี้อ่ะ เนี่ยแบบนะ ว้าว เล่นยังไงวะ เฮ้ยเฮ้ย นี่ปืนอะไรวะ ผมลองเป็นซอมบี้ดูดิ ว้าว น่าเกลียดมาก เล่นไงวะ ผมไม่เคยเล่นอะ มางี้เหรอ เฮ้ยผมไม่อยากฆ่าเขาผมจะกระโดด มาเด้เพื่อนเพื่อนมาเด้มาเด้จะไม่ฆ่ามึงหรอกเฮ้ยอ๋อ อ๋ออะไรวะ เฮ้ย เย้เท่ อย่างเท่ แล้วนี่คืออะไรมีดเหรอ เอ้ยมีดว่ะ มาดิขอจ้วงท้องหน่อยดิเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตายเป็นตายเว้ยกู กูช่างแม่งกูจะฆ่ามัน นี่ เออจะตายจะตาย ไอ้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  ยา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 ยหัวแตก เอ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนช่วยเพื่อนก่อนช่วยเพื่อนเร็ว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 เฮ้ยมันว่ะเฮ้ยมาจริงมาจริงทุกคนลองไปเล่นดู ชื่อแบบชื่อว่าอะไร Zombie Attack นะไม่ไม่ได้ดู เฮ้ยมันนะมัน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 มากเลย เฮ้ยเพื่อนสวยสวยสวยอย่าอย่าอุดาอุดาอุ้ยอุ้ย เป็นซอมบี้ ว้าว โอ้โห เวลาอย่างไงวะ เพื่อนอย่าฆ่าเราไม่ อยากเป็นคนน่ะเฮ้ยมันนะเกมนี้มันนะทุกคนลองไปเล่นดู Zombie Attack อ่าใช่นะชื่อว่านี่ ปิดเสียงดีไหมรำคาญ เสียงเพลงอะตรงนี้ใช่ไหม ไม่ใช่ เออ เฮ้ยหรือว่าเปิดดี เพลงมันก็พอนะเปิดดีกว่า ดูอ่ะ เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วมันอยู่นู่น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  ตาย เฮ้ยเฮ้ยตกใจหมดแม่ย้อน ตายซะตายซะ ดูดูดูเฮ้ยแมปนี้มันว่ะว้าว ตกใจหมด เฮ้ยเยอะออกไป เอาได้สิบห้าเหรียญเนี่ย ซื้อปืนได้ไหมวะกดตรงไหนวะตรงนี้เหรอเฮ้ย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  เฮ้ย ดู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  มาดิมาดิเอาไปละเอาไปละมาละ โอ้ เวน ตัวโดนซอมบี้เลย โอ้ มาดิตามมาให้ทันเลยโอ้โห เอออย่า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  เออเพื่อนเดี๋ยวช่วยยิง อย่า เอาเป็นมิดเหรอไอตัวเนี้ย เย้ยอย่าอย่า ไม่ ไม่ได้ ตายซะ จะมีในวันโลดอยู่บดีเลยเนี่ย ให้แบบนี้วันวะมันวะ เดี๋ยวถ้าเกิดมีโอกาสผมอาจจะได้ทำ อี พี สองก็ได้นะ ก็รอดูไปเรื่อยๆพรุ่งนี้ ดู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  ว้าวโอ้เม็ดใหม่ ตายซะตาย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 หัวแตก ดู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  เพื่อนนั่งหลังนะ ผมเล่นมุมมองบุคคลที่หนึ่งดีกว่า เอาไหม น่าดีกว่า มุมมองนี้แหละ ดีแล้ว ดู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  เขาตายยังวะตายแล้วเฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนระวัง เหี้ยเมื่อไหร่กูจะปลดล็อกปืนอื่นวะ อยากอยากได้ปืนมักหน่ำ ตายซะเตอ ผมผมชอบเล่นมีดว่ะมีดมีดแรง ดูอยู่ สายจุกประจำหมู่บ้าน โอ้เย็ดแม่ เล่นปืนดีกว่าอ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ ยิงดิ ไม่ไม่โดนสักนัดเลยเอ๊ ซอยกูดูวะ ซอยคอยแน่บอกละ เนี่ย ตาย เฮ้ยเฮ้ยช่วยเพื่อนหน่อยช่วยเพื่อนหน่อย เดี๋ยวเรารอให้ เออเดี๋ยว ไม่โดนสักนัดเลย ทุกคนลองไปเล่นดูนะมันจริง มาดิมาดิหัวแตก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  โอ้ได้หนึ่งบาทโอ้โคตรคุ้มเลย แม่งยิงซอมบี้ตัวใหญ่แม่งได้หนึ่งบาทโคตรคุ้ม เลเวลสองแล้ว มาดิ มาดิเข้ามาดิครับเหมือนล่อโอ้ยตัวจะตาย เออ เอาไปแดก เฮ้ย ไป เออ ไว้ ปืนนี่โอ้ยยึดไหม ว้าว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  ตัวรอดปะนี่ โอ้ยโอ้ย อืมอืมมาเลยอย่างน้อยก็ได้ปืนแมกนัมว่ะ แมกนัมดีเปล่าวะ บวกเท่าไหร่ผมอยากได้อูซี่อ่ะ อืมอืม เดี๋ยว แมกนัมอ่ะ โอ้ยิงโคตรช้าเลย โป๊ะโป๊ะโป๊ะ มันแรงเหรอวะไม่เห็นแรงเลย ไม่ค่อยแรงนะแล้วตกซื้อทำไมวะ เออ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  เออ เออเออเออ แม่งเบาชิบหาย อืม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  เยอะแม่งดูยิงรัวๆยิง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 ดิ ยิงรัวๆรัวมากเลย รัวก็บ้าแล้วแหละ โอ้สวยหัวแตก อู้ ให้เพื่อนพักก่อนดิว่าแม่งเลือดแดงเลยนั่นน่ะ เฮ้ยมาดิมาดิมาดิ มาดิ มาดิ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  อีซีโอเย็ดมาก ปาเข้าหน้าแม่งไม่แรงว่ะเอามีดปา สวย เฮ้ยขอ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  เอ้ยอยู่ไหนวะ เพื่อนยิงใคร ตรงนี้เราซอมบี้สเลดอีเดนนอนเลย ตื่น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 สเลด อีเดน อี เดน เต้นรอไปหนึ่งที ไม่ไม่มีใครมากัดดิ นู่นนู่นนู่น เฮ้ยบอสบอสอยู่นู่น บอสอยู่ไหน โอ้มันอยู่ข้างในโอ้ น่าจะมันอยู่ข้างในนะ ว้าวว้าวแมนว้าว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  เฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนมันอยู่ข้างใน ลุกขึ้น เย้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 ยิงหัวมันยิงหัวมันเออเฮ้ยเฮ้ย เออเออมาดิครับโอ้โหเฮ้ยแรงว่ะแรงว่ะ โอ้เพื่อนแม่งโดนลุมสกรรมหมดเลย มาดิ ระเบิดไฟ โอ้ปาได้แม่นมากเลยกู นี่ไหนวะ อยู่ข้างบน ปามีดไป ไม่โดนเลยสักดอก โอ้เออ นี่โคตรชิวเลยนั่งบิน เป็นไงหล่อเท่ปะล่ะ โคตรโคตรชิวนั่งยิง จะตายเอาจะตายเอา บอสขนาดนี้ต้องได้เงินเยอะแหละ เออ มาเลยมามีดมีด ก็มาเด็กครับเหมือนลอยเวน ก็มาเด็กครับ เออเฮ้ยเฮ้ยลุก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 จะตายเอา เฮ้ยเชี่ยกระโดด กระโดดก็ไม่รอด ผมจะเป็นผู้เสียสละที่ไม่ได้สร้าง damage หาเลยเลยเยอะเอาโดนได้ไงวะ โดนเฉยเลย อยู่บนต้นไม้ดีว่ะ อ้าว ตูตูตูอยู่ด้วย โอ้โห โดนตบยับ ผมเล่นมุมมองนี้ดีกว่าเห็นไหมนู่นเออ เออเล่นบนต้นไม้ก็ดีอะ อืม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 มาดิก็มาดิครับเหมือนลอยเวนเฮ้ยเฮ้ยเพื่อนดัน แม่ย้อย นี่ไหนวะนู่นมันอยู่นู่นมันอยู่นู่นมันอยู่นู่น เออ ลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาลุกขึ้นมา เอ้ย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  เมื่อไหร่มันจะตายวะ นี่แหละ คนแรกได้อูซี่อ่ะหกร้อยว่ะ แต่แม่งยังไม่พอ ว้าว ตัวสามแล้วเฮ้ย อูซี่อยู่เด้ เนี่ยอูซี่ ผมชอบอูซี่นะมันยิงวัวดี เดี๋ยวผมขอตายก่อน ไอ้ซอมบี้กัดกูเลยกัดกูให้ตายเลย เออตาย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  อย่าอย่าอย่าผมจะเป็นผู้เสียสละ เน่ เดี๋ยวผมลองเป็นซอมบี้ดูดิ มันต่อ เดินมาแบบงงแล้วโดนยิงตายอย่างนี้สงสาร อันอันนั้นซอมบี้อะไรวะที่มันมีสีแดงตรงนั้นอะ คาโลคอมเมนต์ด้วยนะ มาดิครับ อยากใช้มีดเหรอให้หนู ก็ตัวตายแล้วนี่ เป่งแบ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 ง ใครอยู่บนต้นไม้ก็ไม่รอดหรอกผมผมเป็นคน เอ้ยติดไฟติดไฟ นี่ซอมบี้ฉลาดครับอยู่บนต้นไม้ได้ เต็ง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  เด้ ใครจะยิงตัวยิงสิตัวอยู่บนต้นไม้ยิงตัวให้โดนแล้วกันนะ อะไรตัวได้บนคนวะ อะไรวะ ว้าวสวย แต่กูยืนอยู่นิ่งๆเนี่ยกูไม่ได้ฆ่าใครเลยนะฮะฮะเออ ติดเพื่อน ให้เอาจากจากไหนวะ เพชร มันก็ไม่ได้ช่วยหาอะไรเลยนี่หว่าเออซื้อทำไมวะเพื่อน ดูไม่เข้าใจเลยวะ ไหนวะ มันที่มัน ยายอยู่สิ โอ้ยแหลกแหลก เย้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  ไม่รัวว่ะทุกคนรัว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  เอาล่ะคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับสำหรับพรุ่งนี้ผมก็อาจจะมี อี พี สองก็ได้นะ จะ Free Fire แทนนะ แต่ผมคิดว่าน่าจะเป็น อี พี สองของไอเกมนี้แหละ ไม่ก็เกมอื่นสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย เย้ฮู้